สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนอาชีพแม่ของเวียร์ที่อเมริกาเข้าพิธีวิวาห์กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศกับภรรยาสาววิกกี้พีมนยาเวชปริวัติท่ามกลางความยินดีของครอบครัวทั้งสองฝ่ายรวมถึงบรรดาเพื่อนสนิทของเจ้าบ่าวเจ้าสาวอย่างไรก็ตามในงานนี้มีหนึ่งคนที่ดูจะสวยมากๆไม่แพ้เจ้าสาวเลยคือคุณแม่พลอยไพลินคุณแม่ของเวียร์ที่งานนี้ใส่ชุดไทยสีครีมทองรวบมวยผมสะพายกระเป๋ากอดกับลูกชายแน่นก่อนจะส่งลูกชายไปเป็นฝั่งเป็นฝายืนอยู่ข้างลูกชายด้วยสีหน้ายิ้มแย้มซึ่งบอกเลยว่างานนี้คุณแม่เปล่งออร่าออกมาสุดๆเพื่อแผ่ความสุขที่ได้เห็นลูกชายไปถึงอีกขั้นของชีวิตสวยแบบสะกดตาไม่มองไม่ได้เลยซึ่งประวัติจริงๆของคุณแม่พลอยไพลินน้อยคนจะรู้เป็นถึงอดีตนางพยาบาลไปทำธุรกิจอยู่สหรัฐและวันนี้เราก็มีภาพมาฝากกันด้วยครับไปชมกันเลยครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Vocia News ขอบคุณครับ